นะหิเวเรนะเวรานิสมันตีทะกุทาจนังอเวเรนะจะสัมมันติ เอสะธัมโมสนันตะโน ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลยแต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร ธรรมนี้เป็นของเก่า ทุกชีวิตที่เกิดมามิได้มีเพียงเฉพาะชีวิตในชาติปัจจุบันนี้เพียงชาติเดียว ต่างก็เคยเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆมานับไม่ถ้วน เป็นอะไรต่อมิอะไรมาแล้วมากมาย เคยทำกรรมดีและกรรมไม่ดีไว้ในภพชาติทั้งหลายเหล่านั้น ในบางภพบางชาติเราอาจจะเคยพลาดพลั้งไปทำความทุกข์แสนสาหัสให้เกิดกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ได้ เจ้ากรรมนายเวร หรือผู้ที่ถูกเราทำร้ายนั้น อาจจะผูกอาฆาตจองเวรติดตามทำร้ายให้เป็นการตอบสนอง และจะไม่จบสิ้น เว้นเสียแต่จะมีการเลิกผูกเวรโดยการอโหสิกรรมต่อกันก็จะยุติลงเพียงเท่านั้น พระพุทธองค์จึงทรงห้ามไม่ให้ผูกเวรกัน เมื่อต่างฝ่ายต่างผูกใจเจ็บกันอยู่ เวรก็ไม่สามารถระงับลงได้ แต่หากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลิกผูกเวรเสียโดยการให้อภัยแล้วก็แผ่เมตตาให้เสมอเสมอ เวรย่อมระงับลงได้ในเวลาไม่นาน เรื่องที่นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังต่อไปนี้ จากประสบการณ์ทางวิญญาณของท่านอาจารย์ทองทิว เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชปุ่นปุณณสิริวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เรื่องมีอยู่ว่ามีเศรษฐีคนหนึ่ง มีทรัพย์ประมาณเจ็ดสิบหมื่น เขาครอบครองทรัพย์สมบัติอย่างไม่มีความสุข เพราะว่าเขาเป็นคนอาภัพไม่มีบุตรไม่มีธิดาเป็นเครื่องประโลมใจ จึงบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอๆเพื่อให้ได้มาซึ่งลูกหญิงหรือลูกชายก็ได้ นั่งนอนอยู่ด้วยความหวัง จนอายุย่างเข้าห้าสิบปี เพราะปรารถนาบุตร จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวภรรยาเสียใหม่ โดยเข้าใจว่าภรรยาของตนนั้นเป็นหมัน เมื่อถึงคราวที่จะเสวยกรรมและหมดเวรวันหนึ่งพอออกจากประตูบ้านก็ประจันหน้ากันกับชายคนหนึ่ง จึงไต่ถามปราศัยกันขึ้น ชายแปลกหน้าผู้นั้นบอกว่าจะมาหาเจ้าของบ้านหลังนี้ แล้วก็บอกว่าจะมาทวงหนี้เอากับเจ้าของบ้านหลังนี้ ขณะกำลังที่ท่านเศรษฐีนั้นตกอกตกใจอยู่นั้น ชายแปลกหน้าก็รีบเดินเข้าบ้านขึ้นบันไดเข้าห้องนู้นลงบันไดทางนี้แล้วก็หายไปหลังบ้าน เจ้าของบ้านมองดูชายผู้แปลกหน้านั้นหายไปหลังบ้านตัวเอง จึงกลับเข้าบ้านด้วยความตกใจ เรียกคนรับใช้มาค้นหาชายแปลกหน้า ค้นกันจนทั่วบ้านก็ไม่พบใครและก็ไม่มีใครเห็น ท่านเศรษฐีเจ้าของบ้านระลึกถึงเหตุการณ์ด้วยความหนักใจ ต่อมาภรรยาของท่านเศรษฐีได้ตั้งครรภ์ สามีภรรยาก็เกิดความดีอกดีใจคิดว่าจะได้ลูกสืบสกุลแล้ว แต่เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ชายแปลกหน้าบอกว่าจะมาทวงหนี้ เศรษฐีก็หวั่นไหวขึ้นในใจมากขึ้น และเมื่อภรรยาตั้งครรภ์นั้น ร่างกายก็อ่อนแอสามวันดีสี่วันไข้ ต้องเฝ้าพยาบาลรักษาเสียค่าหมอค่ายาไปเท่าไรเท่าไรถ้าเป็นคนธรรมดาก็ต้องบอกว่าแย่แล้ว แต่เศรษฐีมีกำลังทรัพย์ส่งเสริมกำลังใจอยู่ จึงไม่สู้วิตกมากนักในเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาภรรยาของตน ด้วยคิดว่าลูกนั้นเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์ทั้งปวงเพราะลูกนั้นปกครองสมบัติได้ เศรษฐีเลี้ยงดูทนุถนอมลูกในท้องด้วยความเหนื่อยยาก ด้วยความเสียสละและด้วยความหนักใจ นับแต่เด็กเกิดในท้องก็ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เมื่อเด็กเกิดมาแล้วก็สู้ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูบุตรด้วยความรักความเมตตา แม้เด็กจะสามวันดีสี่วันไข้ พ่อแม่ก็กลับทวีความรักความสงสารขึ้นอีกมากมาย จนเด็กเจริญวัยขึ้นมาตามวันตามคืนกำลังวังชาก็แข็งแรงประกอบด้วยอนามัยดีนิสัยชอบเที่ยวชอบคบเพื่อนชอบออกนอกบ้าน ด้วยความรักของบิดามารดา จึงมีการใช้จ่ายเรื่องของเงินเกินขอบเขต พ่อแม่ก็ไม่ว่าเพราะว่าฐานะของตนพอจะมีให้ลูกได้ใช้ จนอยู่มาวันหนึ่ง เด็กคนนั้นเกิดขัดใจกับเพื่อนนักเรียนบ้านใกล้เรือนเคียงเด็กที่ถูกตามใจจนเคยตัวได้เอามีดแทงเพื่อนจนเกิดอาการสาหัส พ่อแม่ต้องกลบเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีด้วยเงินจำนวนมาก เด็กคนนี้ได้ก่อกรรมทำเข็ญให้พ่อแม่ ต้องตามใช้หนี้ระงับเหตุการณ์อยู่เสมอๆทำให้เกิดชอกช้ำระกำใจอย่างหนัก เมื่อเติบโตขึ้นอายุมากขึ้นการใช้จ่ายก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วย กาลเวลาผ่านไปจนท่านผู้เป็นบิดามีอายุเจ็ดสิบปีเศษ ผู้เป็นบิดาได้จินตนาการถึงฐานะของตนว่า ลูกชายอายุยี่สิบปีเศษแล้ว ตัวเราก็อายุเจ็ดสิบปีเศษแล้ว นับว่าชรามากแล้ว ลูกชายตั้งแต่เกิดมาไม่เคยนำเงินเข้าบ้านเลยแม้แต่สักนิดเดียว มีแต่ขนเงินออกจากบ้านใช้จ่ายเลี้ยงเพื่อนฝูงเล่นการพนัน ใช้เวลาให้หมดไปกับอบายมุข คำตักเตือนของบิดามารดาก็ไม่ได้ผลกลับขึ้นเสียงขู่ตะคอกเอาเสียอีก เมื่อพ่อแม่ระลึกถึงความหัวดื้อของลูก สุดปัญญาเข้าก็หลั่งน้ำตาออกมา เป็นน้ำตาแห่งความทุกข์ใจเป็นที่สุด บิดามารดาปรึกษากันว่าดูเถิดลูกเราเราให้เงินทองใช้สบายสบายไม่ได้คิดอ่านทำอะไรเลย เมื่อเราเผลอกลับเป็นคนมือไวใจเร็ว ชั่วเวลายี่สิบปีเงินในธนาคารของเราเจ็ดสิบหมื่นก็หมด เครื่องทองเครื่องเพชรตลอดจนที่ดินก็หมด บัดนี้ เราจวนจะหมดตัวแล้วเหลือสมบัติเพียงเงิน สองพัน เหรียญเท่านั้น เมื่อหมดเงินก้อนนี้เราจะทำอะไรกินร่างกายก็แก่เฒ่าลงทุกวันทุกวัน ทั้งสามีภรรยาอัดอั้นตันใจต่างคนต่างร้องไห้ปรับทุกข์กับน้ำตาของตน แต่แล้วในที่สุด สามีก็เกิดความคิดขึ้นมาได้ว่า ชายแปลกหน้าที่มาบอกว่าจะมาทวงหนี้เรานั้น คงเป็นพวกสัมภเวสีหรือปีศาจมาเกิดเป็นลูกเรานั่นเองตั้งแต่ได้ลูกคนนี้มาไม่มีอะไรเจริญขึ้นเลยมีแต่หายนะจนจะหมดตัวอยู่แล้ว แล้วคิดแก้ไขด้วยปัญญาต่อไปว่าสมบัติของเราทั้งหมดนี้เจ้าลูกชายคงผลาญต่อไปอีก และสมบัติของเราทั้งหมดนี้ก็คงเป็นสมบัติของเวรกรรมตกเป็นของลูกชายเราเป็นแน่แท้ ตัวเราหมดสิทธิ์เสียแล้ว เราจะได้สมบัติที่เหลือโดยวิธีเดียวคือด้วยการขอคืนเท่านั้น เมื่อคิดได้ดังนั้นผู้เป็นบิดาได้รวบรวมเงินทั้งหมดประมาณ สองพัน เหรียญลงในบัญชี พอได้โอกาสก็เรียกลูกชายมาชี้แจงว่า บัดนี้เรายากจนลงแม่เจ้าก็แก่ลงทุกวันพ่อก็หมดกำลังทำมาค้าขายแล้วเพราะอายุมาก ตัวลูกก็ไม่ประกอบการงานแต่อย่างใดเอาแต่ใช้เงินหาความสำราญ คบเพื่อนฝูงเกะกะระรานเสียแต่เงินแต่ทองสมบัติในบ้านเจ้าก็ลักไปจำนำจำนองเสียจนหมดสิ้น สมบัติที่เหลืออีกประมาณ สองพัน เหรียญนี้ ลูกอย่าเอาเลย ขอให้ยกเป็นสิทธิแก่พ่อและแม่เถิด พ่อและแม่จะได้เอาไปกินก่อนจะถึงวันตาย ลูกชายได้ฟังดังนั้น ก็ไม่ได้โต้แย้งคิดว่าเมื่อเงินยังเป็นของพ่อแม่เราก็ยังมีโอกาสได้ใช้อยู่นั่นเอง จึงลงลายมือชื่อยกสมบัติที่เหลือให้กับพ่อแม่ของตน เป็นเรื่องน่าประหลาดใจในคืนนั้น ลูกเศรษฐีไม่ออกจากบ้านแม้เพื่อนฝูงมาชวนก็ไม่ยอมไปหน้าตาที่เคยผ่องใสก็กลับเศร้าหมองไม่ใส่ใจในอาหารการบริโภคเลยเข้านอนแต่หัวค่ำรุ่งเช้าก็ยังไม่ตื่นจนตะวันขึ้นสายพ่อแม่เห็นผิดสังเกตเข้าไปปลุกในห้องนอนจึงรู้ว่าลูกของตนนั้นตายไปเสียแล้ว เมื่อจัดการศพลูกชายเรียบร้อยเศรษฐีจึงเล่าให้ภรรยาฟังว่า เมื่อก่อนนั้นเราเคยเป็นหนี้ลูกคนนี้ ชาตินี้เขาจึงตามมาทวงด้วยวิธีล้างผลาญ ชายแปลกหน้าเมื่อยี่สิบเอ็ดปีก่อนนั้นคือลูกเราคนนี้แหละมันมาบอกให้เรารู้ล่วงหน้าแต่เราไม่เฉลียวใจเพราะไม่เคยกู้หนี้ยืมสินใคร มาในชาตินี้เราควรอโหสิกรรมให้กันและกันเสียอย่าตามจองล้างจองผลาญกันอีกต่อไปอีกเลย เมื่อลูกมาตายเสียเช่นนี้ก็แสดงว่าหมดหนี้กรรมกันแล้ว ไม่มีหนี้เวรหนี้กรรมกันอีกต่อไป เมื่อพูดกันดังนี้ทั้งคู่ก็ร้องไห้ลันทดต่อเวรกรรมของตัวเอง นับแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญกุศล หลีกเลี่ยงบาปทำบุญบำเพ็ญกุศลตลอดตราบชั่วชีวิต เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าลูกที่เกิดมาด้วยอาการอย่างนี้เท่ากับว่าเกิดมาทวงหนี้ ส่วนลูกบางคนเกิดมาอุตส่าห์ประกอบอาชีพเลี้ยงดูบิดามารดาของตนโดยชอบธรรม ไม่ให้ผู้มีพระคุณของตนต้องเดือดร้อนลูกอย่างนี้เท่ากับเกิดมาใช้หนี้บิดามารดาของตน โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่าธรรมชาติแห่งการมีบุตรธิดา ถ้ามองตามทัศนะของกฎแห่งกรรมแล้ว ก็คือการเปิดหน้าบัญชีลูกหนี้เจ้าหนี้ขึ้นมาสะสางกันอีกวาระหนึ่ง กุศลกรรมและอกุศลกรรมในอดีตล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้ชีวิตต้องเวียนว่ายมาพบกันอีกตามกระแสของวิบากกรรมมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกัน ตามกรรมดีกรรมชั่วที่แต่ละคนได้ก่อให้เกิดความสัมพันธ์กันมาแต่ในอดีตชาติ บุตรธิดาบางคนเกิดมาทวงหนี้ ก็ทำตัวดื้อรั้นอวดดีก่อความเดือดร้อนวุ่นวายเสียหาย จนบิดามารดาไม่มีความสุขตลอดเวลา ส่วนบุตรธิดาที่เกิดมาใช้หนี้บุญคุณที่ติดค้างกันอยู่ในภพก่อนๆก็มีความกตัญญูกตเวทีว่านอนสอนง่ายเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและทางใจของบิดามารดา นำความปลื้มปีติและความภาคภูมิใจมาให้บิดามารดามีความสุขความอิ่มใจเสมอ มีตัวอย่างของเรื่องเจ้ากรรมนายเวรอีกเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง เรื่องนี้นำมาจากการบันทึกกฎแห่งกรรมของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมแห่งวัดอัมพวันขอนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้เป็นอนุสติ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย มีนายชรอซึ่งเคยเป็นนายทหารเสนารักษ์หรือทหารหมอมีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้มาช่วยหลวงพ่อจรัญในกิจการงานของวัด นายชลอเป็นผู้มีจิตใจดีโอบอ้อมอารีเป็นที่รักใคร่นับถือของชาวบ้านทั่วไป จนชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าหมอชลอ เมื่อมาปฏิบัติกรรมฐานอยู่ที่วัดอัมพวัน ก็ขยันหมั่นเพียรเจริญสมาธิอย่างไม่ท้อถอยจนกระทั่งจิตสงบ อยู่มาวันหนึ่งหมอชลอมากราบหลวงพ่อจรัญ เล่าว่าจากการเจริญภาวนาเกิดนิมิตเห็นตัวแกเองในอดีตชาติปางก่อน เป็นภาพที่ชัดเจนมาก ในชาติปางก่อนนั้นพ่อแม่เป็นชาวมอญ มีอาชีพล่องเรือขายโอ่ง ในชาตินั้นหมอชลอมีพี่ชายอยู่คนเดียว ชอบคบพวกนักเลงหัวไม้วันหนึ่งเพื่อนของพี่ชายก็มาชวนหมอชลอและพี่ชายไปปล้นด้วยกัน ตอนนั้นหมอชลอยังอยู่ในเกณฑ์วัยรุ่นรักสนุกเมื่อถูกชักชวนก็เกิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัวรับปากเข้าปล้นด้วยบ้านที่จะปล้นตั้งอยู่โดดเดี่ยวอยู่ที่หมู่บ้านม่องล่าย ใกล้น้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรีเป็นครอบครัวผู้มีฐานะมั่งคั่ง เมื่อไปถึงก็บุกเข้าปล้นอย่างตั้งตัวไม่ติด ชายเจ้าของบ้านถูกพี่ชายของหมอชลอยิงตาย ฝ่ายภรรยาเจ้าของบ้านเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆกำลังอยู่ไฟ ก็ตื่นตระหนกตะโกนร้องให้ผู้คนมาช่วย จึงถูกหมอชลอฆ่าตายอีก ยิ่งไปกว่านั้นหมอชลอยังได้แสดงความอำมหิตด้วยการจับเด็กทารกที่คลอดมาใหม่ๆโยนลงในกองไฟเผาทั้งเป็น ความเหี้ยมเกรียมโหดร้ายของหมอชลอนี้เป็นไปเพราะความคึกคะนองไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญคุณโทษฆ่าได้แม้กระทั่งผู้หญิงและเด็กทารกนอนแบเบาะ หลังจากฆ่าเจ้าทรัพย์และเก็บกวาดทรัพย์สินไปแล้ว ก็ล่าถอยไปพร้อมกับเผาบ้านทำลายหลักฐาน หลังจากแบ่งทรัพย์สินที่ปล้นได้มาแล้วพวกโจรก็แยกย้ายกันไปข้างฝ่ายหมอชลอกับพี่ชายเมื่อกลับถึงบ้านก็ทำตัวเรียบร้อยปิดบังความผิดของตัวตนเองไม่ให้พ่อแม่รู้ วันหนึ่งเวรกรรมก็ตามทัน พ่อกับแม่ของหมอชลอพากันล่องเรือนำโอ่งไปขาย ในขณะที่หมอชลอกำลังทอเรือ เกิดเป็นลมหน้ามืดตกลงไปในน้ำที่ลึกและไหลแรงเสียชีวิตในชาตินั้น เมื่อหมอชลอเล่าเรื่องที่ระลึกได้ในสมาธิให้หลวงพ่อจรัญฟัง หลวงพ่อก็ทราบโดยกระแสญาณว่าเป็นบาปกรรมเก่าที่หมอชลอได้เคยกระทำไว้ เป็นกรรมหนักเพราะไปฆ่าแม่ลูกอ่อน ผลกรรมชั่วอันร้ายกาจนี้เห็นทีจะตามทันหมอชลอในชาติปัจจุบันนี้ไม่ช้าก็เร็วแล้ว หมอชลอมีความกลัดกลุ้มมากกับนิมิตในสมาธิ กลัวบาปกรรมตามสนอง ก็ขอร้องให้หลวงพ่อจรัญช่วยหาวิธีให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ นั่งสมาธิกี่ครั้งกี่ครั้งก็เห็นภาพนิมิตบาปตลอดเวลา หลวงพ่อจรัญได้พูดให้กำลังใจต่างๆเพื่อให้คลายความไม่สบายใจและแนะนำให้พยายามแผ่เมตตากุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเสมอๆวันเวลาผ่านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่ง นายเจริญพี่ชายของหมอชลอในชาติปัจจุบันได้เดินทางมาจากบ้านที่อยุธยามาหาหมอชลอ ชักชวนให้ไปค้าไม้ไผ่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เพราะเป็นสินค้าส่งออกที่ต่างประเทศต้องการอย่างมากลงทุนน้อยได้กำไรงาม หมอชลอเห็นช่องทางว่าจะร่ำรวยขึ้นมาได้ จึงนำเรื่องนี้มาปรึกษาหลวงพ่อจรัญว่าควรจะไปค้าไม้ไผ่ที่กาญจนบุรีดีหรือไม่ หลวงพ่อก็ถามว่าที่จะไปตั้งหลักแหล่งค้าไม้ไผ่นั้นอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไร เมื่อทราบว่าเป็นบ้านม่องล่าย ก็สะดุ้งใจเพราะจำได้ว่าหมู่บ้านม่องล่ายเกี่ยวข้องกับกรรมของหมอชลอในอดีตชาติที่ไปปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์แม่ลูกอ่อนนั้น หลวงพ่อตรองดูด้วยความสลดสังเวช แต่จะห้ามปรามก็คงไม่สำเร็จเพราะหมอชลอหายใจเข้าออกเป็นการค้าไม้ไผ่ คงเป็นเวรกรรมแต่หนหลังที่ชักนำให้ไป จึงได้แต่แนะนำให้หมอชลอไตร่ตรองให้รอบคอบ และหากจะไปก็แนะนำให้ไปโดยลำพังก่อนค่อยอพยพครอบครัวตามไปภายหลังเพื่อความปลอดภัย ต่อมาหมอชลอกับพี่ชายก็ออกเดินทางไปบ้านม่องล่ายกาญจนบุรี หลวงพ่อจรัญได้แต่เป็นห่วงคอยสดับตรับฟังข่าวคราวของหมอชลออยู่เสมอ พร้อมกับนึกภาวนาให้หมอชลอหมั่นเจริญสมาธิสร้างกุศลบารมี เพื่อช่วยผ่อนกรรมหนักให้เป็นกรรมเบา หนึ่งปีผ่านไปหมอชลอกลับมาหาหลวงพ่อจรัญที่วัดบอกว่ากิจการค้าไม้ไผ่เจริญก้าวหน้าดี เห็นทีจะร่ำรวยใหญ่ ตั้งใจจะกลับมารับเอาครอบครัวไปอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะทำมาหากินโดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง หลวงพ่อจรัญพิจารณาดูแล้วเห็นว่าคงเป็นไปตามเคราะห์กรรมบันดาล เมื่อมองไม่เห็นทางที่จะห้ามปรามได้ จึงได้แต่เตือนให้ไม่ประมาทให้พยายามรักษาศีลและเจริญวิปัสสนาภาวนา แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเสมอเสมอ จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากผองภัยทั้งปวงได้ หมอชลอก้มลงกราบรับคำตักเตือนของหลวงพ่อแล้วลากลับไป หมอชลอได้อพยพครอบครัวไปอยู่หมู่บ้านม่องล่ายที่กาญจนบุรี มีหลานสองคนติดตามไปด้วย เวลาผ่านไป กิจการค้าไม้ไผ่เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นทุกปี ชีวิตประสบความสำเร็จมีความสุขดีน่าปลื้มใจ จนกระทั่งถึงปีที่ห้า ญาติพี่น้องที่ไปเยี่ยมเยียนหมอชลอที่ป่าเมืองกาญจนบุรี ได้นำความมาเล่าให้หลวงพ่อจรัญฟังว่า ได้เกิดเหตุร้ายขึ้นกับครอบครัวของหมอชลอ หลวงพ่อใจหายวูบขึ้นทันทีเพราะสังหรณ์ใจถึงเรื่องวิบากกรรมเก่าที่หมอชลอได้กระทำไว้ ในวันที่เกิดเหตุร้าย หมอชลอพร้อมด้วยนางทองใบภรรยาและลูก เดินทางไปซื้อของที่ตลาดที่ตัวเมืองกาญจนบุรี เมื่อกลับมาก็ทราบว่า โจรได้เข้าปล้นบ้านและยิงพี่ชายหมอชลอตาย ทรัพย์สินเงินทองก็ถูกปล้นเก็บกวาดไปไม่มีเหลือหลอ เมื่อไปแจ้งความกว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะมาถึงที่เกิดเหตุก็ใช้เวลาหลายวัน ศพพี่ชายก็ขึ้นอืดน่าสังเวช ต่อมาไม่นานฝ่ายขัดผลประโยชน์ได้ส่งนักเลงอันธพาลมาขู่หมอชลอให้หยุดตัดไม้ไผ่ และอพยพออกไปไม่เช่นนั้นจะถูกฆ่าตายอย่างพี่ชาย หมอชลอเพิ่งจะสูญเสียพี่ชายและทรัพย์สินถูกปล้น เมื่อถูกข่มขู่ก็เกิดความเครียดแค้นไม่ยอมอพยพตามคำขู่แต่จะปักหลักสู้ตายแม้จะรู้ว่าเสียเปรียบเพราะไม่มีพรรคพวก หมอชลอซ้อมยิงปืนอย่างเอาเป็นเอาตาย ทั้งจัดสร้างเครื่องกรีดขวางอย่างรัดกุมไว้ทั่วบ้านจิตใจเข้มแข็งห้าวหาญด้วยอำนาจความโกรธความแค้นความพยาบาท การกระทำของหมอชลออยู่ในสายตาของศัตรูที่แอบสืบดูความเคลื่อนไหวอยู่ทุกระยะ ฝ่ายศัตรูนั้นจึงเตรียมการที่จะจัดการกับหมอชลออย่างแยบยลไม่ให้พลาดเช่นกัน วันที่เกิดเหตุร้ายห่างจากวันที่พี่ชายของหมอชลอถูกโจรปล้นฆ่าตายประมาณสิบห้าวัน เป็นเวลาเที่ยงวันมีเรือหางยาวลำใหญ่ลำหนึ่งแล่นมาจอดที่ท่าน้ำหน้าบ้านของหมอชลอ แล้วคนในเรือก็ตะโกนเรียกหมอชลอให้ออกไปพบ เมื่อนางทองใบภรรยาลงไปดูที่ท่าน้ำ เห็นชายฉกรรจ์แต่งชุดคล้ายตำรวจ อาวุธครบมือประมาณสิบห้าคนนั่งอยู่ในเรือ ชายในเครื่องแบบคนหนึ่งถามนางทองใบว่าหมอชลออยู่หรือไม่มีเรื่องสำคัญให้ลงมาพบด่วนที่ท่าน้ำนี้ หมอชลอนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาสอบสวนเรื่องการตายของพี่ชาย จึงลงไปที่ท่าน้ำโดยไม่เฉลียวใจ ส่วนนางทองใบยืนอยู่บนตลิ่ง พอพูดจาได้สักครู่หนึ่ง กำลังจะหันหลังเดินกลับชายในเครื่องแบบคนหนึ่งก็ยกปืนขึ้นจ่อยิงท้ายทอยของหมอชลอขาดใจตายในทันที ล่างหล่นลงไปในแม่น้ำ ฝ่ายนางทองใบเห็นสามีถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา ก็หวีดร้องเป็นลมสลบไป ตามบันทึกของเจ้าหน้าที่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์ระบุว่าวันที่หมอชลอถูกยิงตายเป็นวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยสี่ หลังจากสังหารหมอชลอแล้วพวกเหล่าร้ายที่ปลอมตัวในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ก็รีบหลบหนีไป เมื่อนางทองใบฟื้นคืนสติก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนคนเสียขวัญอย่างหนัก พอตั้งสติได้ด้วยความหวาดกลัวต่อภัยอันตรายที่คุกคาม ก็รีบทำพิธีเผาศพสามีและพี่ชายหมอชลอด้วยการเผาแบบง่ายๆ ที่ลานบ้านแล้วเก็บกระดูกสามีและพี่ชายห่อด้วยผ้าขาว พร้อมทั้งเก็บทรัพย์สินมีค่าที่จำเป็นพอจะเอาไปได้แล้วพาลูกหลานลงแพ รีบล่องออกจากแดนป่าเถื่อนอันตรายเพื่อกลับสิงห์บุรีบ้านเกิดเมืองนอน แต่เวรกรรมยังไม่หมดพอแพออกจากท่าหมู่บ้านม่องล่ายได้ไม่ไกล น้ำเชี่ยวแพถูกกระแสน้ำพัดกระแทกหินใต้น้ำแพแตกข้าวของเงินทองที่นำติดตัวมาจมหายเสียหายหมด ในเวลานั้นลูกของหมอชลอก็ยังเล็กอยู่ ก็มีอันต้องจมน้ำตายไปอีกคน กรรมที่ตามมาจากอดีตชาติเริ่มส่งผลให้เห็นแล้ว เริ่มจากพี่ชายของหมอ ต่อมาคือหมอและตามมาด้วยลูกของหมอชลอ กว่านางทองใบและหลานๆจะกลับถึงภูมิลำเนาที่อำเภอพรหมบุรีก็ทุลักทุเลเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส พวกญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านได้มาเยี่ยมเยียนถามข่าว และกำหนดวันทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย หลวงพ่อจรัญได้ไปเทศก่อนวันงานสองวันการเทศในครั้งนั้นหลวงพ่อจรัญท่านเทศเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดวิบากกรรมในอดีตที่เราท่านได้สร้างไว้ ย่อมติดตามมาสนองในชาติปัจจุบันโดยไม่ต้องสงสัย การที่คนเราประสบเคราะห์กรรมใดๆก็ตาม ไม่ใช่เพราะสาเหตุที่ตนทำในชาตินี้เท่านั้น แต่มีกรรมในอดีตชาติมาร่วมสมทบด้วยเสมอ การทำบุญกระดูกหมอชลอและพี่ชายเพื่ออุทิศส่วนกุศลตามประเพณี ผ่านไปได้ไม่ถึงเดือน เหตุเศร้าสลดก็อุบัติขึ้นอีก มีญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่สนิทสนมคุ้นเคยไปเยี่ยมนางทองใบ และซักถามถึงเหตุการณ์ตายของหมอกับพี่ชาย ฝ่ายนางทองใบถูกถามเป็นการรื้อฟื้นก็รำลึกถึงสามีและลูกเกิดความอาลัยรัก ความเศร้าโศกเสียใจ ก็กระพือโหมกลับขึ้นมาอีกร้องไห้คร่ำครวญโหยหวนเหมือนคนบ้า จนเป็นลมล้มสลบไปถึงสองครั้ง นางทองใบเสียใจขนาดหนักไม่สามารถระงับความเศร้าโศกอันใหญ่หลวงไว้ได้ หัวใจวายถึงแก่ความตายเพราะความเศร้าโศกเสียใจอย่างรุนแรง ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สืบว่า คดีปล้นฆ่าหมอชลอและพี่ชาย เป็นฝีมือของเสือสวัสดิ์และเสือปีซึ่งมีคดีปล้นฆ่าหลายท้องที่ มีลูกน้องบริวารร้ายหลายสิบคน จึงยกกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าล้อมปราบเสือสวัสดิ์หัวหน้าใหญ่และเสือปีรองหัวหน้าทนงตัวว่าอยู่ยงคงกระพันขัดขืนการจับกุมจึงถูกยิงตายในที่สุด การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นความจริงอย่างยิ่งเรื่องราวของหมอชลอนี้เป็นตัวอย่างของผู้ที่สร้างกรรมชั่วอย่างหนักไว้ในอดีตชาติ กรรมชั่วย่อมติดตามผู้กระทำเหมือนเงาตามตัว คอยรบกวนจิตใจให้กังวลอยู่เสมอ และให้ผลเมื่อสุกงอมเต็มที่ แม้ว่าในชาติปัจจุบันจะได้พยายามสร้างกรรมดี แต่หากกรรมชั่วในอดีตนั้นหนักและก็แรงเกินกว่ากรรมดีที่กำลังปฏิบัติในชาตินี้ ก็ยากที่จะหลบหนีให้พ้นไปได้ ต้องชดใช้กรรมที่ตนได้กระทำไว้ หากยังไม่มีโอกาสให้ผลแก่ผู้กระทำโดยตรงเพราะกรรมดีคอยแวดล้อมอยู่ ก็จะให้ผลแก่ครอบครัวเพื่อก่อความสะเทือนใจแก่บุคคลนั้น ส่วนบุญที่ได้กระทำไว้ย่อมไม่สูญหายไปไหน จะตามมาให้ผลในภายหลังหรือชาติต่อๆไป เมื่อได้ชดใช้หนี้อกุศลกรรมไปหมดแล้วนั่นเอง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ